ให้ราเชนกาวิเขต ราเชนเปิดสั้นที่อาวุธหนูเชษแล้วเถวสามารถที่จะดึงผู้เล่นได้เยอะทีเดียวครับ ยกออกมาลูกนี้อย่าดิ้นต่อไปต่อไปได้ลูกนี้ยิงโอ้โหโอกาสเลยครับใจจังหวะแรกของมูลที่พัฒนาป่าตองที่ขึ้นเกมมาทางริมเส้นเป็นกิติทัศน์ไกรทองครับ สุดท้ายที่ระนองอีกคนหลังมาใหม่ตั้งเกมกันใหม่ครับเกมของกะตะเมธา โกวิทโกวิทสุวงศายัดเข้ามาติด โอ้โหคุณอลิฟอลิฟสายขาวดูไปดูดูไปดูใกล้ๆเลยครับอุปกรณ์พามาเองครับ เออ มาเป็นฟรีคิกของ ตาเมธา สายซัดเซฟโอ้โหดูครับ บอลสองยัง ได้ปล่อยให้เกมไหลแหละครับถือว่าเป็นการ อัดแล้วก็เป็นการปั๊มบอลกันลองยิงกลับ นี่ นี่ครับ เห็นชัดของ ของไพศาลเราพูดได้ไม่ได้ พูดได้ไม่ได้คำเดียวไม่ถนัดพูดได้คำเดียวคือผมโห <laughs> จ่ายต่อมาจากไพศาลยิงเซฟครับแล้วราเชนบอกมีไหมระนองบอลนานนท์จะเตะกันสองนัดก็เหมือนกับ คู่แข่งขันอย่างกะตะเมธานี่แหละครับไม่แน่จริงไม่แข่งสองนัดหรอกครับว่าอย่างนั้นมาไกลไม่แน่จริงไม่ข้ามสะพานสารสินมาถือว่าเป็นกะตะเมธาสั้นๆจากไพศาลเจอแซนวิชและยังดิ้นต่อได้แล้ว เอาครับเบียดและเซฟเซฟ เซฟโอ้โห ไม่ผ่านแล้วจะกลับเอา ออมสิน โอ้โห นาทีญี่ปุ่นซัด พูด อำชู อ้าวอ้าว แล้วก็ เสียงตบมือของกัน ให้กับกะตะเมธาเลยครับสินเป่าจบเกมในครึ่งแรกยังไม่ได้ครับ สกอร์ยังศูนย์ศูนย์ เปลี่ยนแกนบุกจากขวาไปซ้ายบ้างครับมูลที่พนาป่า ของ ชาวุฒกี่สิ้นหลัง สั้นออกมาลูกนี้จ่ายออกมาติด บอลสองขนานเส้นขึ้นมาใหม่ให้ต่อที่ไพศาลลำไยแล้ว ทัดบอลออกมาลูกนี้ยังเข้า ได้เป็นบอลทุ่มเข้ามา เอาครับจ่ายสั้นๆสวยมารุดลงยิง ลองยิง ลองยิง ลองยิงครับแต่มันเสียบเข้าไปนี่ครับดูจากภาพช้าครับ ขึ้นมาเรียกว่าในนาทีที่ยี่สิบเอ็ด นาทีแรกของครึ่งหลัง โอ้ท่านสสมารุตชัยสิทธิ์ครับโอ้โห ซัดเข้าไปลูกนี้ ยิงเล่นๆนะ ชัยสิทธิ์ ขึ้นสกอร์แรกให้หมูที่พนาป่าตองออกนำหนึ่งศูนย์นะ เอาครับดิ้นหนีออกมา ตรงกลางไล่จี้จ่ายต่อแพ้เข้ามาเซฟ ซ้ำไม่ตรงลูกนี้แก ทุบกลับเข้ามาครับมารุชัยสิทธิ์ ตวัดออกมา เอาครับเก็บตกใหม่ เอาครับมาต่อวุฒิหนูเชฟโอ้โหลูกนี้เกือบจะเป็นสกอร์สอง นี่ เอาครับ เอฟ ซี อาวุธครับส่งเสียงเชียร์เลยครับ ต่างเตะเส้นหน้าประตูขึ้นมา เอาครับสั่งกำแพงครับราเชนกาวิเขต ไม่ชัวร์สามคนไม่ชัวร์สั่งสี่เลยครับ สั่งสี่ครับ เป็นจักรพล อาจเอี่ยม สั่นสั่นออกมาซัดลูกนี้ มาม่วงเกลือเคยด้วยกูเห็นเดินทางปลอดภัยครับ คุณครับผม เอาครับจะมีบอลสูตรให้เห็นหรือเปล่า มารุชัยสิทธิ์ มารุเคลียร์เปลี่ยนจุดแล้วซัด โอ้โหเซฟ มาครับนาที กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งฝากต่อเพสซิ่งลูกนี้ ยังอยู่ยังได้แล้วก็จะแปลโอ้โหนี่แปลด้วยซ้ายของออมสินเข้าทางของผู้รักษาประตูครับ อัครพล พาหนีมาใหม่โยกออกมาแล้วเปลี่ยนแกนสวยครับ เอาครับไปต่อไพศาลลำไยไหลหลังแล้วซัด โอ้ยลูกนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับไพศาลลำไยเอ็กซิสลูกนี้พอเปลี่ยนตัวครับนักกีฬาออกหมายเลขหกสิบแปดนะ ไล่ตีเสมอ นักกีฬาหมายเลขหกสิบแปด ครับ ชัยสิทธิ์คนที่เปิดสกอร์แรกให้กับมูลที่พนาป่าตองครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์และถูกเปลี่ยนออกมาขยับหมายเลขสิบหนึ่งลงไปครับ เออ เอาปาสิทธิ์ชัยพัฒน์ก็ไล่ตีเสมอแล้วกะตะเมธานัดแรกพวกเขา ตามหลัง ทุ่มกับเข้ามาของกะตะเมธา กะตะเมธาถือเป็นน้องใหม่ของ TEKKIM CUP ในเกมนี้แล้วเซฟ เซฟ โอ้สวยงามครับกะตะเมธานี่คือบอลเดินสายอาชีพแล้วครับ เฟ้นหานักเตะเข้ามาเสริมทัพ เว้นหมู่ที่พนาป่าตองสองแพ็คเอาครับชมกันต่อในสนาม ยัดเข้ามาลูกนี้ยังติดครับ ออกมาก่อน แล้วจ่ายต่อลูกนี้ไม่ข้ามยังแก้ไขได้บอลสองกิติทัศน์ ซัดติดบล็อกแล้วออกข้าง กิติทัศน์ไม่เล่นแล้ว กิติทัศน์ ให้ต่อที่ สิทธิศักดิ์แก้วแจม ลูกยริศบุญยริศคุ้มครอง ไหลต่อมาที่บุญยริศอีกครั้งครับ ไม่ปิเร่งและเปลี่ยนแกนออกมาด้านกว้างมีพื้นที่ซ้าย ยังติดครับ กิติทัศน์ยัง ยกเท้าบล็อกไว้ จากพื้นที่ของหางแล้วครับนี่ก็ภูเก็ตอีกหนึ่งคน ถูกเสริมทัพลงไปในช่วยงานในเกมรับครับพีรพลกุมุดา จากพื้นของหมู่ห้าสาคูครับบางมาเหลา เข้าสู่ช่วง สองนาทีกำลังจะเข้าสู่ช่วงสองนาทีสุดท้ายครับในช่วง ทดเวลาก่อนจะทดเวลาพิเศษยังหนึ่งหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ขั้นต้นถ้าเสมอผลออกมาสกอร์นี้จะเสียหยิบฉลากกันได้เปรียบให้เล่นต่อและซัดเซฟเอาครับยังบล็อกได้แกะออกมา จังหวะสุดท้ายก็ กลับมาให้ต่อที่ผู้รักษาประตูครับ อัครพล อัครพลพัทรเจม ตามช่องจ่ายต่อชิงออกมาย้อนหลังแล้วยิง บอลสีแดงหยิบเลขหนึ่ง บอลสีน้ำเงินหยิบเลขสองก็ไปเจอกันอีกทีมแล้วสิบหกทีมสุดท้ายประมาณนั้น เออนะครับ พัฒนาป่าตองครับ เออ ยิง เข้า เข้าเลยครับ ใคร เบอร์สองครับหมายเลขสอง นาที ยกมาครับกตเมธาบุญยฤทธิ์ ยกลูกนี้หักข้อแล้ว ราเชนเฮ้ยนั่น โอ้โหราเชนรับสบายครับ เอาครับ ผู้ตัดสิน เป่า อืม